สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ กลับมาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนเรื่องนะคะ รักชาติ ศาสน์ กษัตริย์นะคะ ซึ่งอยู่ที่หน่วยการเรียนรู้ที่2นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเริ่มต้นด้วยคำถามนะคะคุณครูมีคำถามชวนคิดให้นักเรียนคิดนะคะ1ข้อนะคะก่อนที่จะเรียนนะคะคำถามของคุณครูนะคะมีอยู่ว่านะคะเราจะแสดงถึงความรักชาติ ศาสน์ กษัตริย์ได้อย่างไรบ้างนะคะ นะคะทวนคำถามอีกรอบหนึ่งนะคะเราจะแสดงออกถึงความรักชาติ ศาสน์ กษัตริย์นะคะได้อย่างไรบ้างนะคะนะคะให้นักเรียนคิดนะคะเดี๋ยวคุณครูจะมาถามนะคะในคาบต่อไปนะคะคุณครูฝากคำถามนะคะ ก่อนนะคะคำถามก่อนเรียนนะคะไว้1ข้อนะคะ นะคะอย่าลืมนะคะอย่าลืมคิดคำตอบให้คุณครูด้วยนะคะคุณครูจะมาคำตอบนะในคาบต่อไปนะคะนะคะมาเริ่มกันเลยนะคะ นะคะ รักชาตินะคะยึดมั่นศาสนาและก็เทิดทูนพระมหากษัตริย์นะคะ นะคะทำได้อย่างไรบ้างคุณครูมีรูปมาให้นักเรียนดูด้วยนะคะอย่างเช่นเข้าแถวเคารพธงชาตินะคะเด็กๆปลูกต้นไม้ก็ได้เก็บขยะก็ได้นะคะ นะคะประหยัดน้ำประหยัดไฟได้หมดเลยนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการรักชาติเหมือนกัน นะคะ ถือว่าเป็นการรักชาติเหมือนกันนะคะมาดูสไลด์ต่อมานะคะชาติศาสนาและก็พระมหากษัตริย์นะคะทำไมเราต้องรักชาตินะคะเด็กๆบางคนอาจจะยังไม่รู้นะคะนะคะเนื่องจากชาติศาสนาและก็พระมหากษัตริย์นะคะเป็นสิ่งที่หลอมรวมจิตใจของคนไทยนะให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะคะดังนั้นนะคะเราควรนะแสดงออกถึงความรักชาติศาสนานะคะและก็พระมหากษัตริย์นะคะหนูจะทำได้อย่างไรบ้างนะอย่างเช่นหนึ่งแหละนะคะเข้าแถวเคารพธงชาติอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นการรักชาตินะคะ นะคะทำความดีทำความดีก็ได้เหมือนกันนะคะ นะมาดูกันต่อเลยนะคะ เรื่องที่ชาตินะคะ ชาติไทยเรานะคะ ชาติไทยเรานะคะเราจะรักชาติได้อย่างไรบ้างคุณครูยกตัวอย่างง่ายๆมาให้ดูนะคะหนึ่งแหละนะคะการเลือกใช้สินค้าที่คนไทยผลิตขึ้นนะคะหรือเลือกใช้สินค้าในท้องถิ่นนะคะถือว่าเป็นการรักชาติง่ายๆเลยนะคะใช้ของไทยนะคะซื้อของไทยนะคะไทยเจริญนะคะนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการนะคะปฏิบัติง่ายๆนะคะข้อแรกนะคะข้อต่อมาที่ครู นำมาให้ดูนะคะข้อที่2นะคะเคารพกฎระเบียบนะคะรักษาความสะอาด นะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะในชุมชนในห้องเรียนที่บ้านนะคะได้เหมือนกันนะคะอย่างเช่นนะคะเราเคารพกฎหมาย นะคะถ้าอยู่ที่โรงเรียนนะคะก็ปฏิบัติตามกฎของโรงเรียนนะคะรักษานะคะสาธารณสมบัติไม่ว่าจะเป็นนะคะส่วนสาธารณะนะคะของใช้ส่วนรวมได้หมดเลยนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการรักชาติได้เหมือนกันนะคะ นะคะ มาดูกันต่อเลยนะคะศาสนานะคะถ้านะคะอยากเราจะรักศาสนาเนี่ยนะคะทนุบำรุงพระพุทธศาสนานะเราจะทำได้อย่างไรบ้างนะคะ หนึ่งแหละแน่นอนนะคะเนื่องจากนะคะ ประเทศไทยนะเป็นประเทศที่นะคะถือว่านะคะมีหลากหลายศาสนานะคะเป็นประเทศที่นะคะเรานะคะเปิดกว้างนะคะให้ เราสามารถนับถือศาสนานะคะคนต่างชาติก็เข้ามาอยู่ในประเทศไทยด้วยนะคะศาสนาอื่นๆนะคะแต่เราก็อยู่ร่วมกันได้นะคะทีนี้นะคะ การที่เราจะรักนะคะทนุบำรุงศาสนาเราจะทำได้อย่างไรบ้างข้อหนึ่งง่ายๆเลยนะคะปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนของศาสนาที่ตนนับถือนะคะเป้าหมายสูงสุดนะคะของทุกศาสนาเลยก็คือยังไงคะ สอนให้ทุกคนเป็นคนดีนะคะ เป้าหมายของทุกศาสนาเลยก็คือสอนให้ทุกคนเป็นคนดีนะคะเพราะฉะนั้นนะคะการที่เรานะคะปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนของแต่ละศาสนานะคะถือว่านะคะเราเป็นการนะคะ อนุรักษ์นะคะทนุบำรุงนะคะทุกศาสนาเลยนะคะข้อที่2นะคะเมื่อเราปฏิบัติตามแล้วนะคะเราต้องเข้าร่วมพิธีกรรมทางศาสนาด้วยนะคะอย่างเช่นศาสนาพุทธนะคะเข้าร่วมกิจกรรมวันเวียนเทียนนะคะเข้าพรรษานะคะทำบุญตักบาตรอย่างนี้เป็นต้น นะคะถ้าศาสนาอิสลามนะคะก็มีการละหมาดนะคะ นะคะศาสนาคริสต์ก็มีการเข้าโบสถ์นะคะเข้าไปปฏิบัติธรรมนะคะเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นนะคะไม่ว่าหนูจะนับถือศาสนาไหนนะคะเราก็อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขนะคะเห็นไหมในห้องเรียนเรานะคะมีตั้งหลายศาสนานะที่อยู่รวมกันแต่เราสามารถอยู่ร่วมกันได้ไหมนะคะอยู่ร่วมกันได้นะคะไม่ว่าจะเป็นพุทธคริสต์อิสลามพราหมณ์ฮินดูนะคะเราสามารถอยู่ร่วมกันได้นะคะอย่างที่คุณครูบอกไปแล้วนะคะทุกศาสนานะคะอยู่ร่วมกันอย่างสันติได้นะคะ มาดู อันต่อมาเลยนะคะพระมหากษัตริย์นะคะพระมหากษัตริย์เนี่ยถือว่าเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยนะคะมาตั้งแต่สมัยอดีตแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็น นะคะการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนานะพระองค์ก็มีส่วนสำคัญนะคะร่วมพัฒนาประเทศพระองค์ก็มีส่วนสำคัญนะเพราะฉะนั้นนะคะพระมหากษัตริย์เนี่ยถือว่าเป็นที่รวมจิตใจของคนไทยเลยก็ได้ก็ว่าได้นะคะนะคะหนึ่งนะคะเราจะแสดงออกถึงนะคะความรักต่อพระมหากษัตริย์ได้อย่างไรบ้างนะคะ ปฏิบัติตามพระราชกิจวัตร นะคะบางอย่างนะคะพระองค์ทรงคำสอนบางอย่างพระองค์ทรงสอนเรานะคะเราก็ปฏิบัติตามนะคะน้อมนำคำสอนเหล่านั้นมาใช้นะคะอย่างเช่นนะคะนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ข้อนี้สำคัญมากเลยนะคะเป็นแนวทางนะคะปรัชญานะคะการใช้ชีวิตนะคะของนะคะในหลวงรัชกาลที่9นะที่พระราชทานมาให้พวกเรานะคะเศรษฐกิจพอเพียงบางคนอาจจะเคยได้ยินอาจจะไม่เคยได้ยินนะคะเศรษฐกิจพอเพียงหมายถึงอะไรนะคะหมายถึงปรัชญาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะทรงชี้แนะนะคะการเดินทางนะคะหรือว่าการดำเนินชีวิตนะคะและการปฏิบัติแก่ประชาชนนะคะโดยยึดหลักทางสายกลางนะคะเด็กๆอาจจะเคยได้ยินคำว่าทางสายกลางนะคะจำได้ไหมคะเกี่ยวกับพระพุทธศาสนานะคะตรงไหนนะคะตรงที่เจ้าชายสิทธัตถะนะคะกำลังจะบำเพ็ญเพียรนะคะก็มีเทวดานะคะมาดีดพิณสามสายให้ฟังนะคะ สายหนึ่งตึงเกินไปนะคะสายหนึ่งหย่อนเกินไปแล้วก็ทางสายกลางนั่นเองก็คือการพึ่งพาตนเองได้อย่างมั่นคงนั่นเองนะคะมาดูกันนะคะว่านะคะ เศรษฐกิจพอเพียงนะคะมีความหมายหรือว่าความสำคัญอย่างไรบ้างนะคะ เศรษฐกิจพอเพียงนะคะนะคะมี3ห่วงนะคะมี3ห่วง2เงื่อนไขนะคะ นะคะจำไว้ดีๆนะคะเศรษฐกิจพอเพียงนะคะมี3ห่วงนะคะแล้วก็2เงื่อนไขนะคะเงื่อนไขแรกนะคะ ห่วงแรกนะคะครูขอโทษทีนะคะห่วงแรกนะคะพอประมาณห่วงที่2มีเหตุผลนะคะห่วงที่3มีภูมิคุ้มกันนั่นเองนะคะ แล้วก็มี2เงื่อนไขนะคะเงื่อนไขแรกเงื่อนไขความรู้นะคะเงื่อนไขที่2คุณธรรมนะคะ ทำอะไรก็ให้พอประมาณแล้วก็มีเหตุผลในการใช้จ่ายนะคะและที่สำคัญนะคะต้องมีภูมิคุ้มกันนะคะมีเงินเก็บ นะถ้าเราอยากจะประหยัดนะคะเราต้องมีเงินเก็บนะคะความรู้นะคะความรู้คู่คุณธรรมนะคะทุกวันนี้นะคะอย่างที่ครูบอกไปสังคมเรานะคะมีแต่คนเก่งเยอะแยะมากมายแต่คนดีมีน้อยนะเพราะฉะนั้นนะการที่เราจะเป็นคนเด็กเก่งนะคะต้องเป็นคนดีด้วยนะเก่งในด้านไหนบ้างนะคะความรู้นะรอบรู้รอบคอบระมัดระวังนะคะถ้ามีคุณธรรมนะก็ซื่อสัตย์สุจริตขยันอดทนนะคะสติปัญญาแบ่งปัน นะคะ นะคะการที่เรานะคะปฏิบัติได้ตามทางสายกลางนี้นะคะนำไปสู่สังคมเศรษฐกิจแวดล้อมนะคะสิ่งแวดล้อมนะคะที่นะคะวิวัฒนาการไปอย่างนะคะรวดเร็วในยุคโลกาภิวัตน์นะคะการที่เรามีภูมิคุ้มกันเหล่านี้นะคะจะทำให้เราดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุขนั่นเองนะคะ ตัวอย่างทีนี้มาดูตัวอย่างนะคะเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยนะคะเริ่มแรกเลยนะคะทีนี้นะคะ เพื่ออะไรนะตัวอย่างที่คุณครูเอามาให้ดูก็คือตัวอย่างการจัดการที่ดินนะคะเพื่อการเกษตรตามทฤษฎีใหม่นะคะทฤษฎีใหม่มีการจัดสรรที่ดินนะคะสมมติว่ามีที่นาอยู่ประมาณ100 ไร่นะคะ มีประมาณ100 ไร่ครูตีเป็นเลขกลมๆเลยนะคะ มาดูกันว่าจะจัดสรรยังไงบ้าง นะคะ นะคะเดี๋ยวครูมีการ์ตูนให้ดูด้วยนะคะทำนานะคะแบ่งเป็นที่ดินทำนา 30% นะคะนะคะสมมุติว่ามีที่ดิน100 ไร่นะคะทำนาข้าวเนี่ย 30% นะคะขุดสระน้ำไว้เก็บกักน้ำเนี่ยนะคะใช้ในการอุปโภคบริโภคนะคะ 30% เหมือนกันนะคะปลูกผักสวนครัวเลี้ยงสัตว์นะคะก็ 30% นะคะส่วนที่อยู่อาศัยเรานะคะบ้านเรือนเรานะคะมีแค่ 10% เท่านั้นอันนี้ก็คือการนะคะแบ่งที่ดินตามเกษตรทฤษฎีใหม่นั่นเองนะคะ มาดูกันต่อเลยนะคะ พระบรมราโชวาทเกี่ยวกับการใฝ่รู้นะคะอันนี้คุณครูนำมาแทรกให้นะพระบรมราโชวาทเกี่ยวกับการใฝ่รู้นะคะที่พระองค์นะคะ ตรัสไว้นะคะให้เราน้อมนำมาปฏิบัตินะคะมีใจความว่านะคะเด็กควรขวนขวายหาวิชานะคะพร้อมทั้งฝึกอบรมความเป็นระเบียบรู้เหตุรู้ผลให้แก่ตัวนะคะและวิชานะคะเพราะวิชาและความเป็นระเบียบนั้นจะช่วยให้คิดถูกทำถูกพูดถูกนะคะจะทำให้เป็นคนที่มีอิสรภาพอย่างแท้จริงในวันข้างหน้านะคะอันนี้ก็คือพระบรมราโชวาทของในหลวงรัชกาลที่9นะที่มอบให้เด็กๆเกี่ยวกับการใฝ่รู้นะคะเพราะฉะนั้นนะการเป็นคนใฝ่รู้นะคะต้องมีระเบียบนะคะรู้เหตุรู้ผลนะคะไม่ว่าจะทำอะไรก็ต้องทำถูกทำดีนะคะ คิดดีคิดถูกนะคะ ถึงจะว่าเป็นคนที่มีอิสรภาพอย่างแท้จริงนั่นเองนะคะ มาดูกันต่อเลยนะคะ อันนี้ก็คือพระบรมราโชวาทเกี่ยวกับความกตัญญูนะคะเด็กๆนะคะเราต้องมีความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณนะคะ เพื่อที่ให้เรานะคะจะได้เป็นคนดีนะคะอย่างที่แท้จริงนั่นเองนะคะความกตัญญูกตเวทีคืออะไรนะคะความกตัญญูกตเวทีก็คือสภาพจิตนะคะที่รับรู้ความดีและยินดีที่จะกระทำความดีนั้นนะคะโดยศรัทธามั่นนะคะคนมีนะคะกตัญญูจึงไม่ลบล้างนะคะไม่ ลบล้างทำลายความดีและไม่ลบหลู่ผู้ที่เคยทำดีมาก่อนนะคะหากเพียรพยายามรักษาความดีทั้งปวงนะคะให้เป็นพื้นฐานในการปฏิบัติทุกอย่างของตนนะคะเมื่อเต็มใจและจงใจนะคะที่จะกระทำสิ่งต่างๆย่อมมีแต่ความเจริญมั่นคงและก็ก้าวหน้านะคะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าเราอยากที่จะนะคะเป็นคนดีเป็นคนเก่งนะคะเราต้องมีความกตัญญูเป็นพื้นฐานเพราะว่าพื้นฐานของคนดีก็คือความกตัญญูนั่นเองนะคะ นะคะทีนี้มาดูการแสดงออกถึงความรักชาติศาสนานะคะและก็พระมหากษัตริย์นะคะเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูนะคะต่อ3สถาบันของไทยเลยนะคะนะคะทั้ง3สถาบันนี้ถือว่าเป็นสถาบันหลักของคนไทยนะคะเราควรปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอนะคะเพื่อให้เกิดความเป็นไทยนะคะให้คงอยู่สืบต่อไปนะคะ นะอันนี้ก็คือสรุปนะคะในหน่วยการเรียนรู้ที่2นะคะที่ครูเอามาให้นักเรียนดูนะคะ นะคะ คุณครูมีกิจกรรมเสริมทักษะให้นักเรียนด้วยนะคะกิจกรรมเสริมทักษะนะคะ อนุชาคุณครูมีคำถามนะคะอนุชาเป็นเด็กที่มีนิสัยเอาแต่ใจนะคะพูดจาเสียงดังนะคะบางครั้งชอบพูดจาไม่สุภาพพูดคำหยาบนะคะและชอบพูดแทรกในขณะที่เพื่อนๆคนอื่นกำลังคุยอยู่นะคะจึงทำให้นะคะเพื่อนๆไม่อยากเล่นกับเขานะคะจากข้อความนี้นะคะอนุชาควรปฏิบัติตนอย่างไรนะคะถึงนะให้เป็นคนที่มีมารยาทอันนี้ฝากไว้นักเรียนคิดคำตอบให้คุณครูด้วยนะคะอ้าวนะคะวันนี้นะคะครูก็มีบทเรียนมาให้เรา เรียนอยู่แค่นี้นะคะแล้วเจอกันใหม่นะคะในคาบต่อไป บ๊ายบาย